สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนกันในรายวิชาประวัติศาสตร์ เรื่องทศวรรษ ศตวรรษ สหัสวรรษกับครูตุ้มกันนะคะ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ เรื่องทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกความหมายและช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษได้ค่ะ 2. เกิดทักษะการคิดเทียบทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษค่ะ 3. เห็นความสำคัญของการนับช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษค่ะ เรามาดูการใช้ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษกันค่ะ ทศวรรษ แปลว่า 10 วรรษ แปลว่าปี หมายถึงระยะเวลา 10 ปี นิยมใช้กับคริสต์ศักราช ศตวรรษ แปลว่า 100 วรรษ แปลว่าปี หมายถึงระยะเวลา 100 ปี มีใช้ทั้งพุทธศตวรรษและคริสตศตวรรษ สหัสวรรษ แปลว่า 1,000 วรรษ แปลว่าปี หมายถึงระยะเวลา 1,000 ปี มีใช้ทั้งพุทธศตวรรษและคริสตศตวรรษค่ะ ต่อไปเรามาเรียนการแบ่งช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษกันค่ะ การแบ่งช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ มนุษย์ต้องมีการกำหนดช่วงเวลา เพื่อให้สามารถกล่าวถึงช่วงเวลากว้างๆได้ การแบ่งช่วงเวลาของมนุษย์มีหลายแบบ ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์การนำไปใช้ประโยชน์ค่ะ เช่นการแบ่งช่วงเวลาเป็นวัน เดือน ปี วินาที ชั่วโมง พุทธศักราช ตัวย่อคือพศ คริสตศักราช ตัวย่อคือคศค่ะ มีการกำหนดคำขึ้นมาเพื่อกล่าวถึงช่วงเวลากว้างๆ ในรอบ 10 ปี รอบ100 ปี และรอบ 1,000 ปี ได้แก่คำว่า ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษค่ะ เรามาดูตัวอย่างช่วงเวลากันค่ะ ทศวรรษ ช่วงเวลา 10 ปี ศตวรรษ ช่วงเวลา 100 ปี สหัสวรรษ คือช่วงเวลา 1,000 ปีค่ะ เรามาดูความหมายของช่วงเวลาทศวรรษกันค่ะ ทศวรรษหมายถึงช่วงเวลา 10 ปี มีหลักการนับคือ เริ่มนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นต้นด้วย 0 เป็นปีแรกของทศวรรษ และนับไปสิ้นสุดที่เลข 9 ค่ะ เช่น ทศวรรษที่ 1970 เป็นช่วงเวลาคศ 1970 ถึงคศ 1979 ทศวรรษที่ 40 ทางพระพุทธศักราชหมายถึงช่วงเวลาระหว่างพศ 2540 ถึงพศ 2549 ค่ะ ในช่วงเวลา2ทศวรรษที่ผ่านมา บ้านเมืองมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว หมายถึงในช่วงระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมาค่ะ ต่อไปเรามาดูความหมายช่วงเวลาศตวรรษกันบ้างค่ะ ศตวรรษหมายถึงช่วงเวลา 100 ปี มีหลักการนับคือ เริ่มนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นต้นด้วยเลข 1 เป็นปีแรกของศตวรรษจนถึง 100 ค่ะ เช่น พุทธศตวรรษที่ 1 หมายถึงช่วงเวลาระหว่างพ.ศ. 1 ถึงพ.ศ. 100 พุทธศตวรรษที่ 2 หมายถึงช่วงเวลาระหว่างพ.ศ. 101 ถึงพ.ศ. 200 คริสตศตวรรษที่ 18 หมายถึงช่วงเวลาระหว่างค.ศ. 1701 ถึงค.ศ. 1800 ค่ะ คริสตศตวรรษที่ 20 หมายถึงช่วงเวลาระหว่างค.ศ. 1901 ถึงค.ศ. 2000 ค่ะ ต่อไปเรามารู้จักช่วงเวลาสหัสวรรษกันบ้างค่ะ สหัสวรรษหมายถึงช่วงเวลา 1,000 ปี มีหลักการนับคือ เริ่มนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นต้นด้วยเลข 1 เป็นปีแรกของสหัสวรรษจนถึง 1,000 ค่ะ เช่น คริสตสหัสวรรษที่ 1 หมายถึงช่วงเวลาระหว่างค.ศ. 1 ถึงค.ศ. 1000 คริสตสหัสวรรษที่ 2 หมายถึงช่วงเวลาค.ศ. 1001 ถึงค.ศ. 2000 พุทธสหัสวรรษที่ 1 หมายถึงช่วงเวลาพ.ศ. 1 ถึงพ.ศ. 1000 ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ กับการเรียนในวันนี้ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ